คลิปนี้พามาส่องโมเมนต์น่ารักในไลน์ของนางเอกสาวคนสวยขวัญใจแฟนๆ ฐิสาวริฏฐิสากันค่ะ กับไลน์ล่าสุดในวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ฐิสาก็มาคุยเล่นกับแฟนๆ พร้อมอัปเดตผลงานเดือนนี้ ก็จะมีงานที่ฐิสาไปเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับวง Indigo ค่ะ
자꾸 찾아 헤매이던 그대와 my my my
ก็ไม่เคยพามานะคะ <laughs> ขอบคุณใจส้มค่ะ ฝนตกเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่เมื่อเมื่อวานคุณแม่เข้าร้านค่ะ เมื่อวานร้านไม่ปิด ขอบคุณค่ะ พี่กีวอเตอร์ โอเคค่ะ พี่วนิช เอาจริงเหรอคะ ฝนตกเหรอ จริงก็อยากให้ฝนตกเหมือนกันนะ เพราะว่าร้อน ร้อนมาก ขอบคุณกุหลาบค่ะ ขอบคุณใจส้มด้วยค่ะ มีอะไรให้ติดตามเหรอคะ เดี๋ยวเดือนนี้มี เอ็ม วี ค่ะ มี เอ็ม วี ให้ดู ตกแรงเลย อืม ขอบคุณใจส้มค่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่ออม ทำไม ทำไมถึงไม่ให้ฝนตก แต่มันร้อนน่ะ อ๋อ มี มีค่ะ ที่บ้านก็มีพัดลมอยู่ เขาเปิดแอร์ดีกว่า ใช่ ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่ค่ะ อ๋อ จะไปคอนราชมัง มีคอนอะไรอะคะสัปดาห์นี้ มีคอนอะไรคะสัปดาห์นี้
I could walk you by an old town without a thought to be mine. Would you
น้องดรีม
if I took your
ดรีม
tonight? No, you're all that I want.
ดรีมไหน อู้เขาจัดราชมังเลยเหรอ
Picture us with the
เขาจัดราชมังเลยเหรอคะ
colors
ขอบคุณใจส้มค่ะ
I with will you
ขอบคุณกุหลาบค่ะคุณแพรวีเพราะสิคะ เพราะค่ะ อ๋อ แต่ถ้าฝนตกวันนี้มันก็ มันก็อากาศจะได้เย็นขึ้นไงคะ มันร้อนน่ะ สวัสดีค่ะ อันยองค่ะ อืม ใช่ก็ไม่ได้ตามทุกวงไง
My
ไม่ไม่ได้ตามวงผู้ชายเลย
stand
ขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบคุณกุหลาบค่ะพี่โอ
Say so don't
ขอบคุณค่ะเปิ้ล
you think
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอ็มเคขอบคุณค่ะ
on that thunder moonlight skies with you.
ขอบคุณใจส้มค่ะ
Of my heart.
พี่นี่พี่ขอบคุณค่ะ ทานแล้วค่ะ ทานแล้ว ถ้าต่อไปก็น่าจะต้องเป็นมื้อเย็นแล้วแหละ พี่ต้อยขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีมุกไม่หยอด <laughs> บางทีพี่ดีพี่ขอบคุณค่ะ บางทีก็คิดไม่ทันเหมือนกัน ขอบคุณใจส้มนะคะ สวัสดีค่ะ
Georgia, wrap me up enough.
สวัสดี แต่ปวดไหล่ไม่ต้องมุกก็ปวดจริงอยู่
Let you go.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ เล่นเล่นเล่นบ้างค่ะ เล่นบ้าง
Just you say I would never fall in love again.
ยังค่ะ ยังไม่ยังไม่ได้ถ่ายช่องไหนเลย
I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I
พี่เอ็มเคขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าคืนนี้ได้เข้าอีกก็น่าจะประมาณนี้ สองสามทุ่ม อุ้ยขอบคุณใจส้มค่ะ คุณแบงค์ คืนนี้เหรอ คืนนี้ไม่แน่ใจค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ คืนนี้ไม่แน่ใจ อืมเขาส่งอย่างอื่นนอกจากกุหลาบเป็นแล้วเหรอเนี่ย อะไรนะคะ ออกไปทานข้าวเย็นเหรอ ข้าวกลางวันยังอิ่มอยู่เลยค่ะ ยังไม่ย่อยเลยข้าวกลางวันตอนนี้ ระบบไม่เตือน อุ๊ยแต่อีกแป๊บหนึ่งจะลงแล้ว เอฟที่คาดผม ไม่ปล่อย ไม่ขาย ตกใจที่แบงค์ส่งนั่นน่ะสิปกติส่งแต่กุหลาบนะ พี่กุ้งขอบคุณใจส้มค่ะ เอฟคนอืมพี่เติ้ง ไม่ปล่อยคนคาดผมก็ไม่ปล่อยไม่ไปไหนเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ พี่แกขอบคุณค่ะ คืออะไรอ่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะคุณปอม คน อะไรอ่ะพี่กิฟ ขอให้ชื่นใจ เปิ้ลมิวพี่กิฟเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ว้าย พี่กิฟยังมีเปิ้ลเป็นเพื่อนอยู่ มีหลายคนเป็นเพื่อน เอ็ม วี ออกวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเดือนนี้เดือนนี้ ฝนมันจะตกไหมเนี่ยอยู่ดีฟ้าก็มืด เดือนนี้ค่ะเดือนนี้ไม่ได้กลับเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปเลย วายน้องน้องวันนี้ขอบคุณค่ะ อย่าเลยคุณซี ปล่อยเราไปเถอะ ขนาดบอกว่าให้ปล่อยเราไปไปเถอะนะ ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยปั่นวิวขอบคุณค่ะ เอ่อกันยาค่ะ กันยากันยา
조심스레
ไม่เอาไม่อยู่ด้อมนี้ไม่อยู่
처음으 로 알게 됐
ชื่อมันเป็นมงคล ไม่อยู่
날 기쁨 대신 한숨에 며칠 밤을 새웠었지. 아주 오래
นี้ แมวค่ะแมวแมวแมวตุ๊กตาแมวค่ะ
너를 사랑하기 모자라
<laughs> ห้องนี้จะไม่มีใครเป็นแอดมินแล้วทางนั้นเจ้าของห้องจะจัดการทุกคนเองละตอนนี้ ทุกคนไม่น่ารัก สวัสดีค่ะ ไม่ไม่รับไม่รับ
다시 너를 잃지 않을까 두려운 생각에
น่าน่ารักทั้งนั้น
선뜻 너에게 그의 생각
เจ้าของห้องดุเหรอคะพี่แบดดอก
아직
ก็ดูแต่ละเมนในห้องสิไม่น่ารักเลยอ่ะพี่ๆดูสิ
서 운 적도.
คุณนุ่ม อืม ไม่รู้ว่างวดนี้ไม่มีเลยอ่ะ งวดนี้ไม่มีเลยอ่ะ
두렵지 않네요. 그대
มีตัวเดียวอ่ะได้ไหม แล้วนอกนั้นทุกคนไปซื้อกันเอาเอง
아름답죠.
แล้วจำไม่ได้แล้วด้วยว่าจากอะไรก็ไม่รู้ จริง พี่กำลังจะลงไลฟ์
두렵지 않네요. 그대와 함께라면
อ้าว
세상은
แล้วยังไงอ่ะเปิ้ล
아름답죠.
ยังค่ะ พี่ประมง <laughs> พี่กำลังจะลงจริงๆ
아름
เอ่อ ไม่ไม่ได้มีถ่ายค่ะ
죠.
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน อ๋อพี่ปราโมท ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ยัง ยังไม่ได้ให้ บ๊ายบาย ฝันดี เออไม่ใช่ ฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ละนองขอบคุณค่ะ ไปละเด้อจ้า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ